สวัสดีครับ ผมพิสิทธิ์ กิรติการกุลกับรายการคดีเด็ด เสาร์นี้มีคดีอะไรบ้าง ไปชมตัวอย่างกันก่อนครับ ไม่รู้เหมือนกันนะ ระหว่างกระตุกหนวดเสือกับกระตุกสร้อยยาย อันไหนน่าโมโหกว่ากัน ห้องไกล่เกลี่ยคุยกันไม่รู้เรื่อง ก็เลยจะย้ายไปห้องดับจิตกันละสิท่า คุยกันน่าจะรู้เรื่องกว่า ว่างั้น โกรธเขาทำไม ก็เขาชอบดูย้อนหลังวันหลังย้อนดูคดีเด็ด ไม่มีเรื่อง เชื่อผม คนอื่นหาพ่อไม่ได้ คือไม่มีพ่อ แต่นี่หาพ่อได้ มีตั้งสามคนด้วย โอ้โห เยอะ อย่างที่เห็น พวกน้องๆนะผิด ผิดเต็มประตูเลย ใช่ไหมคุณตำรวจ จากแบงค์จริงที่เปลี่ยนเป็นแบงค์การ์ตูน งั้นจากไก่ชน ขอเปลี่ยนเป็นไก่ผัดกะเพราได้ไหม อร่อยดี คุณครูลิลลี่ เอาเรื่องนี้ไปเป็นสื่อการสอนภาษาไทยเรื่องหมาหมู่ ได้เลยนะเนี่ย ป้าระวังตายไปจะเป็นปอบนะ ปอบหยิบ คุณตำรวจเขาไม่ได้เหนื่อยจนหอบหรอก เขาแค่หายใจแรง อย่างนี้ต้องเปลี่ยนจากแยกวัดใจ เป็นแยกวัดตัว วัดตัวประกอบโลงนะ บอกเลยแม้ว่ากลายจะใหญ่มาจากไหน แต่ยังไงก็ใหญ่ไม่ต้องเนีย ดูซิจากประธานงานศพโดนไปสามกระแอม กลายเป็นประธานงานวิ่งมาราธอนไปซะแล้ว คุณต่างด้าว เมียคนนี้รักให้มากนะ ทำเดือดร้อนได้ขนาดนี้ หาไม่ได้ง่ายๆ งานนี้ตำรวจไม่ผิดนะ แค่นักพนันรักษามาตรฐานไว้ได้ คือหนีได้เหมือนเดิม แค่นั้น อย่างนี้ใช่ไหมที่เรียกว่าหงายเจ๋ง น้องจงอาง อยากเรียนนานาชาติต้องสมัคร แอบเข้าโรงเรียนแบบนี้มันไม่ถูกหนีเข้าเมืองแบบล่องกระบะมา เลยมีแค่เสื่อผืน ถ้าล่องเรือมาจะมีหมอนใบด้วยนะ อย่างนี้น่าจับตีก้นคืน อย่าใช้มือตีนะ ใช้ไม้หน้าห้าดีกว่า เชื่อผมชนแล้วหนีไม่ดีนะ เพราะส่วนใหญ่หนีไม่รอเสร็จภารกิจนี้แล้ว ไม่รู้ว่าจะเรียกตำรวจมือสะอาดได้อยู่หรือเปล่า ไม่ได้ทิ้งกันธรรมดานะถึงกับทิ้งดิ่งหัวทิ่มหัวตำกันเลยทีเดียว แหมใจละ